คือต้องบอกว่าเลขสูตรสามตัวของหน่อยเนี่ยมันแปดห้าสองเลขสูตรสามตัวแปดห้าสองทะเบียนรถนะคะที่พี่ชายของหน่อยเขาฝันเนี่ยรอบที่แล้วก่อนนะเขาฝันเห็นบ้านที่ออฟฟิศแล้วมันก็เข้าหนึ่งหกแล้วก็ไปฝันเห็นบ้านที่อยู่ข้างๆกันที่บ้านแม่อีกสามห้าได้อีกแล้วรอบนี้ก็ฝันอีกเอารถหน่อยไปชนทะเบียนแปดกช ห้าสองสองศูนย์ แปดห้าสองมันตรงกับข้างหน้าเลยไงแต่สองศูนย์นะเผื่อใครชอบก็ตามว่างั้นนะนะคะแล้วก็เลขตู้ของเราเนี่ยสี่สามสาม ลุ้นได้ทั้งออมสินลุ้นได้ทั้งน้องนอยลุ้นได้รอบดึกหมดเลยนะคะ มา เดี๋ยวให้แคปแล้วค่ะ เดี๋ยวให้แคปแล้วตัวเลขนะคะหน่อยเนี่ยจะเขียนเออเขาเรียกว่าอะไรนะ สองตัวเจาะแยกมาให้นะแยกตัวเลขออกมาให้ ฟันห้าวิ่งลูดห้า เรียบร้อยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาใครอยากได้สองตัวเจาะที่ค่อยจับให้นะคะรอเลยรอเลยจะให้กลับกล้องแล้ว จะนี่ละกลับกล้องละ อ่ะนะคะ ออมสินรัฐบาลนะคะได้หมดเลยวิ่งรูดตามนี้เลยนะคะวิ่งรูดที่หน่อยชอบที่สุดคือเลขห้าเลขสูตรน่ะแปดห้าสองเลขทูบที่จุดได้เมื่อกี้เนี่ยสี่สามสามเดี๋ยวให้ดูเลขทูบอีกทีหนึ่งด้วยนะเดี๋ยวให้ดูเลขทูบอีกทีหนึ่งด้วยแล้วก็ตัวเนี้ยที่หน่อยจับมาน่ะฟันชอบเด่นรองเนี่ยคือหน่อยจับมาจากอีกสองตัวนี้แหละมาให้ เอฟ ซี นะคะว่าความเป็นไปได้ โอ้ยแปด แปดห้าเจ้าอันแล้วพี่นิด โอ้ยขวัญแหละเหนื่อย นะคะ มีก็ปล่อยตั้งนานแล้วนะ เลขสูตรเนี่ย นะคะเด่นลองก็ลองจัดการดูนะลองหาซื้อดูนะคะว่าจะอะไรยังไงได้หรือไปจับลอตเตอรี่ดูถ้าเผื่อยังได้อยู่นะคะแล้วก็ทะเบียนรถเนี่ยแปดกชห้าสองสองศูนย์นะแปดห้าสองมันตรงกับเลขสูตรค่อยเลย มันตรงกับเลขสูตรหน่อยเลยนะ อันนานแล้วเป็นห้าห้าแปดอืมจำได้แล้วไปตรงกับสำนักดัง ไปตรงกับสำนักดังไง ไปตรงกับสำนักดังไง ไปเอาตัวอื่น ตัวอื่น ไปนู่นแปดสองค่ะ ไปแปดสองเลยค่ะเราไปตัวแปลงค่ะแปดห้าปิด แปดห้าปิดใช่ไหมไปแปดสอง อืม ไม่แปดสองก็สามห้า นั่นแหละ ลองดู ข่อยละเมื่อยข่อยก็ บ่รู้ว่าจิเฮ็ดจังไหนแหม เออมันคิดได้แบบนี้เนอะค่ะแล้วก็คิดมาตั้งโดนแล้ว <laughs> โอเคนะคะน่าจะทันกันหมดทุกคนแล้ว น่าจะทันกันหมดทุกคนแล้วนะคะเดี๋ยวหน่อยสองแปดก็อ่านค่ะเอ้าเอออ่านกันเบิดข่อยกันเหนื่อยแล้วล่ะ นะ นะคะตามนี้เลยนะคะ